ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ประบาลสายชัยเราปีติใจที่ได้มา บำรุงอารามสืบทอดวิชาศาสนารุ่งโรจน์รุจี ธรรมยาตราบำรุงพระศาสตร์สร้างทายาทเผยแผ่สัจธรรม ให้เลิศล้ำสว่างไสวไปนับพันปีสร้างโลกนี้ให้มีศีลธรรม บุญกุศล มงคลเลิศล้นกว่าใดมาร่วมใจกันย่อยกพระศาสนา บำรุงอารามให้งดงามเป็นที่ศรัทธาน้อมบูชาแด่องค์พระผู้ชนะมา
วัดปรางค์หลวง ก็ได้รับความอนุเคราะห์ จากวัดพระธรรมกาย ก็ขออนุโมทนา พระสงฆ์ ที่มาร่วมกัน มาช่วยกันทำความสะอาดจัดสถานที่เตรียมรับญาติโยม ผู้เดินทางมา ทำบุญ ที่วัดปรางค์หลวงด้วย แล้วก็วัดโบสถ์บนด้วย ภาพที่เห็น และวิธีการที่ทำ เป็นประโยชน์ ส่งผลดีกับ พระพุทธศาสนา ชาวบ้านชาววัด คุ้นเคยกันมากขึ้น แล้วก็รักวัดขึ้น ดูแลวัดด้วยตัวเองด้วยชุมชน ด้วยเหตุผลของโครงการเนี่ย แล้วผลประสิทธิภาพที่ได้รับเนี่ย เป็นผลที่ดี ก็ยืนยันแล้วก็ ส่งเสริมว่าให้ทำอยู่ทุกโอกาสทุกครั้งทุกปี
โครงการนี้ของนี้ผมมาผมก็มาเห็นเขามาทอดผ้าป่าสามัคคีรวมเข้าผม ดีใจและตื่นเต้นอย่างว่าบุญ แล้วที่ผมได้ได้มาครับผมเกิดมาอายุหกสิบเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นแล้วก็ผมจะขอศึกษาและจำไว้เป็นที่ระลึกเลยครับว่านานๆจะได้เจอแบบนี้สักทีครับธรรมยาตราเนี่ยทุกชุมชนน่ะเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ดีให้เป็นที่เคารพนับถือของเด็กรุ่นใหม่ ฝึกให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมี คำว่าสำนึกในพระพุทธศาสนาหมั่นเพียรเข้าวัดเชิดชูวัดและพระพุทธศาสนา
ธรรมยาตราบำรุงพระศาสตร์สร้างทายาทเผยแผ่สัจธรรม ให้เลิศล้ำสว่างไสวัยไปนับพันปีสร้างโลกนี้ให้มีศีลธรรม บุญกุศล มงคลเลิศล้นกว่าใดมาร่วมใจกันย่อยกพระศาสนา บำรุงอารามให้งดงามเป็นที่ศรัทธาน้อมบูชาแด่องค์พระผู้ชนะมา ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ประมาณสายชัยเราปีติใจที่ได้มา บำรุงอารามสืบทอดวิชาศาสนารุ่งโรจน์รุจี
วันนี้ได้พานักเรียนของโรงเรียนเจริญรัตน์เนี่ยมา ทำนุบำรุงศาสนาเพื่อได้ซึมซับบรรยากาศในเรื่องของความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ในการทำนุบำรุงศาสนาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระการทำความสะอาดต่างๆนะครับวันนี้เด็กมาก็มีความสุขมากนะครับได้ได้ซึมซับ วัฒนธรรมในอีกรูปแบบหนึ่งว่าอยู่กับพระยังไงปฏิบัติตัวอย่างไร เชื่อมสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ เรียนรู้ก็ถือว่าเรามีบุญมากนะครับในวันนี้ทางทีมงานด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่พามาวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นสิ่งดีๆที่พัฒนาจิตใจเขาต่อไปในอนาคต
โครงการธรรมยาตรานะคะ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นการเสริมสร้างความสามัคคี ความมีจิตอาสาให้กับนักเรียน รวมทั้งมีส่วนร่วมในเรื่องของบ้านวัดโรงเรียนนะคะ ได้มาทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกัน ได้ทำบุญอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ คุณครูก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้มามีส่วนร่วม และขอเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการธรรมยาตราในวันนี้ แล้วก็ในอีกปีต่อๆไปด้วยนะคะ
บุญกุศล มงคลเลิศล้นกว่าใดมาร่วมใจกันย่อยกพระศาสนา บำรุงอารามให้งดงามเป็นที่ศรัทธาน้อมบูชาแด่องค์พระผู้ชนะ บำรุงอารามให้งดงามเป็นที่ศรัทธาน้อมบูชาแด่องค์พระผู้ชนะ